สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube ช่องรีวิวรถยนต์ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์สุดล้ำสมัย วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ใหญ่หลวงให้ทุกท่านเลยครับ ลองนึกภาพดูสิครับรถปิกอัพที่ผสมผสานความดุดันของออฟโรดเข้ากับเทคโนโลยีอนาคตแบบเต็มสูบ มันคือรถที่ทำให้หัวใจนักขับอย่างเราตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึง 2026 BYD Ultra Kilbol รถปิกอัพสุดโหดจาก BYD ที่ผมจินตนาการขึ้นมาเองในแบบที่ล้ำยิ่งกว่าที่เคยเห็นมา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือคอนเทนต์สมมุติล้วนๆ ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่อย่างใด มันคือไอเดียส่วนตัวของผมที่อยากเห็นรถปิกอัพจีนสุดยอดแบบนี้เกิดขึ้นจริงในปี 2026 ถ้าคุณพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับมาดูภาพรวมของเจ้า Ultra Kilbol ตัวนี้กันก่อนมันคือรถปิกอัพที่ออกแบบมาให้เป็นไอคอนแห่งอนาคต รูปร่างหน้าตาดูแข็งแกร่งแต่แฝงไปด้วยความหรูหราแบบไซไฟ ลองนึกถึงตัวรถสีดำด้านสนิทที่สะท้อนแสงแดดแบบลึกลับ กระจังหน้าที่กว้างใหญ่กับโลโก้ BYD สีเงินวาววับไฟหน้าเลดแบบเมทริกที่ปรับแสงได้ตามสภาพแวดล้อมรอบตัว และล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่หุ้มด้วยยางออฟโรดสุดแกร่งแต่เงียบกริบเพราะเทคโนโลยีกันเสียงรบกวน ผมเห็นภาพนี้แล้วใจเต้นตึกตักเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่รถปิกอัพธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่พร้อมพาคุณทะยานผ่านทะเลทราย ขึ้นเขาหรือแม้แต่ขับในเมืองแบบหรูหราได้ทุกสถานการณ์ มาพูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ เพราะนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ Ultra Kilbol แตกต่างจากรถปิกอัพทั่วไปตัวรถมีความยาวประมาณ 5.5 เมตร กว้าง 2 เมตร และสูง 1.8 เมตรทำให้มันดูใหญ่โตแต่คล่องตัวมาก หลังคาแบบพาโนรามิกที่ทำจากกระจกอัจฉริยะ สามารถเปลี่ยนจากโปร่งใสเป็นทึบได้ด้วยการกดปุ่มเดียว หรือแม้แต่ปรับโทนสีให้เข้ากับอารมณ์ผู้ขับ ด้านหน้ากระจังหน้าออกแบบแบบ honeycomb ที่ผสานกับแถบเลดรอบคันทำให้ดูดุร้าย แต่ทันสมัยไฟท้ายแบบ full width ที่ยืดจากด้านซ้ายไปขวายามค่ำคืน มันจะเรืองแสงแบบ dynamic flow เหมือนคลื่นน้ำไหลวนรอบตัวรถสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ แล้วกระบะท้ายล่ะ มันไม่ใช่กระบะธรรมดานะมันคือ multifunctional bed ที่ปรับได้หลายรูปแบบเช่นกลายเป็นห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ด้วยที่นั่งพับออกมา หรือแม้แต่เป็น workstation สำหรับทำงานด้วยโต๊ะที่ยืดออกจากพื้นกระบะ ผมจินตนาการว่าถ้าคุณไปแคมปิ้ง มันจะกลายเป็นคอนโดบนล้อเลยทีเดียว ส่วนล้อและช่วงล่างผมคิดว่า BYD จะใส่ระบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับความสูงได้อัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นโหมด Off-road สูง 25 เซนติเมตร สำหรับลุยโคลนหรือโหมดไฮเวย์ต่ำลงเหลือ 15 เซนติเมตร เพื่อความเสถียรที่ความเร็วสูงสุด 200 กิโลเมตร ชั่วโมง ยางล้อเป็นแบบ All Terrain จากมิเชลินที่มีเทคโนโลยี Self Sealing ถ้าฉีกขาดก็ซ่อมตัวเองได้ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีskid plate ด้านล่างที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ป้องกันการกระแทก และ side step ที่พับเก็บอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ ถ้าคุณสั้นๆอย่างผมก็ขึ้นลงง่ายๆ ไม่ต้องปีนป่าย 555 ทุกอย่างในดีไซน์นี้ผมออกแบบมาให้มัน balance ระหว่างความแข็งแกร่งกับความหรูหรา ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบขับรถไปทำงานแต่ก็อยากลุยป่าในวันหยุด Ultra Kilbol คือคำตอบเลยครับ ย้ายมาที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ โอ้โห ผมต้องบอกว่ามันคือ cockpit ของนักบินอวกาศเลย คอนโซลกลางเป็นแบบ floating design ที่ลอยตัวเหนือพื้นหน้าจอหลักขนาด 17 นิ้วแบบ Curve OLED ที่แสดงข้อมูลทุกอย่างแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นความเร็วพลังงานที่เหลือหรือแม้แต่สภาพอากาศรอบตัวรถระบบ Infotainment รันบน BYD OS เวอร์ชันใหม่ที่รองรับ AR Navigation คือขับไปแล้วหน้าจอจะแสดงเส้นทางแบบ Augmented Reality เหมือนเล่นเกมเลยครับ ลองนึกภาพขับผ่านกรุงเทพมหานครแล้วเห็นลูกศรลอยอยู่กลางอากาศบอกทางเลี้ยว สนุกสุดๆ ที่นั่งทั้ง 5 ที่ปรับไฟฟ้าแบบ Memory Seat แต่ละคนมีโปรไฟล์ส่วนตัวหนังหุ้มเบาะจากวัสดุ vegan leather ที่ทนทานและระบายอากาศได้ดีระบบ massage seat ที่มีโหมด 10 แบบตั้งแต่ Relax ไปจนถึง Energize สำหรับขับทางไกล ส่วนหลังผมจินตนาการว่ามันจะมี Folding Seat ที่พับได้แบนเพื่อขยายพื้นที่บรรทุกของ หรือถ้าคุณมีครอบครัวใหญ่ก็ปรับเป็น theater mode ดูหนังจากจอหลังขนาด 10 นิ้วได้เลยครับหลังคากระจก panoramic ที่กล่าวไปแล้วมันจะมีระบบ Starlight Projection คือกลางคืนเปิดดูดาวได้แบบไม่ต้องออกจากรถ โรแมนติกสุดๆสำหรับคู่รัก แล้วระบบเสียงล่ะ Bowers and Wilkins Sound System กับลำโพง 16 ตัวที่calibrate ตามอะคูสติกของห้องโดยสารทำให้ฟังเพลงเหมือนคอนเสิร์ตส่วนตัว ผมคิดว่าถ้าขับ Ultra Kilbol แล้วเปิดเพลง EDM ไปลุยเขามันต้องฟินจนลืมโลกเลยครับ พูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยผมใส่เต็มสูบเลยนะครับ Ultra Kilbol มาพร้อม BYD Guardian Suite ซึ่งเป็นชุดเซ็นเซอร์ 360 องศา แบบ LiDAR บวก Radar บวก Camera ที่ตรวจจับวัตถุได้ใกล้ถึง 500 เมตร ระบบ Automatic Emergency Braking ที่ไม่ใช่แค่เบรกเฉยๆ แต่ยัง steer หลบได้อัตโนมัติ ถ้าคุณหลับในขณะขับมันจะมี Driver Monitoring System ที่ใช้ IR Camera สแกนตา ถ้าคุณง่วงมันจะเปิดเพลงกระตุ้นหรือแม้แต่หยุดรถข้างทางเอง แล้ว Blind Spot Monitoring ล่ะ มันจะแสดงภาพโฮโลกราฟิกบนกระจกข้างทำให้เห็นรถคันข้างหลังชัดเจนแบบไม่ต้องหันคอ ปลอดภัยสุดๆสำหรับถนนไทยที่รถเยอะแยะ นอกจากนี้ยังมี Night Vision Mode ที่ใช้ Thermal Imaging ดูสัตว์ป่าหรือคนเดินถนนตอนกลางคืนได้ ผมคิดว่านี่คือรถที่ทำให้การขับขี่สนุกแต่ปลอดภัย 100%เลยครับ ทีนี้มาถึงหัวใจหลักของ Ultra Kilbol กันบ้างนั่นคือระบบขับเคลื่อน เนื่องจาก BYD เป็นเจ้าแห่ง EV ผมจินตนาการว่ามันจะเป็น All Electric Pickup ด้วยแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ขนาด 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางวิ่ง 800 กิโลเมตร ในโหมดปกติหรือ 600 กิโลเมตร ถ้าลากของหนัก 1 ตันมอเตอร์ไฟฟ้า Dual Motor AWD ให้พลัง 650 แรงม้า และ torque 1,000 นิวตันเมตรทำให้เร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 4.2 วินาทีสนุกไม่แพ้สปอร์ตคาร์เลยครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นระบบ Regenerative Braking ที่ปรับได้ 4 ระดับทำให้ชาร์จพลังงานคืนได้เยอะตอนลงเขา และโหมดออฟโรดที่ล็อก Differential อัตโนมัติพร้อม Torque Vectoring สำหรับล้อแต่ละเส้นผมลองนึกภาพลุยโคลนที่เขาใหญ่แล้วรถมันกระจายแรงบิดไปยังล้อที่ยึดเกาะดีสุด มันต้องผ่านฉลุยแบบไม่สะดุด นอกจาก EV เต็มรูปแบบผมยังคิดถึงโหมดไฮบริดสำหรับคนที่กลัวแบตหมดด้วย Range Extender Generator ที่เป็นเครื่องเล็กๆ 1.5 ลิตรให้กำลังเพิ่มอีก 200 กิโลเมตร แต่หลักๆแล้วมันคือ EV ล้วนๆชาร์จเร็ว DC 350 กิโลวัตต์จาก 10-80%ใน 20 นาที ถ้าคุณมีโซลาร์พาเนลบนหลังคากระบะมันจะชาร์จเพิ่มได้วันละ 10-20 กิโลเมตร ฟรีเลยครับ แล้ว Towing Capacity ล่ะ ผมตั้งไว้ที่ 3,500 กิโลกรัม ด้วย hitch ที่ปรับไฟฟ้าได้และ Trailer Sway Control ที่เซ็นเซอร์ตรวจจับการแกว่งของพ่วงแล้วปรับเบรกอัตโนมัติ เอาไปลากเรือหรือคาราวานไปเที่ยวทะเลได้สบายๆ ไม่มีปัญหา มาพูดถึงฟีเจอร์อัจฉริยะกันต่อครับ เพราะ Ultra Kilbol ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นเพื่อนคู่ใจ ระบบ Voice Assistant ที่ชื่อ Kilbol AI พูดไทยได้ชัดเจนสั่งงานได้ทุกอย่างเช่น Kilbol เปิดแอร์เย็นๆแล้วหาเส้นทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้สุด มันจะตอบกลับด้วยเสียงนุ่มๆ ครับเจ้านายผมหาให้แล้วใช้เวลา 5 นาที สุดล้ำ แล้ว Connectivity ล่ะ รองรับ 5G Hotspot สำหรับ 10 อุปกรณ์พร้อมแอปบนมือถือที่ควบคุมรถได้จากระยะไกล เช่น preheat ห้องโดยสารก่อนออกจากบ้านหรือเช็คกล้อง 360 องศาแบบ live stream ถ้ากลัวรถหายนอกจากนี้ยังมี Over the Air Update ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆทุกเดือนทำให้รถเก่าแต่เทคโนโลยีอัปเดตเสมอ ผมคิดว่าถ้าคุณเป็น geek อย่างผมคุณจะหลงรัก Kilbol ตัวนี้แน่นอน ลองนึกภาพขับ Ultra Kilbol ในชีวิตประจำวันดูสิครับเช้าขึ้นรถไปส่งลูกที่โรงเรียน ระบบ Child Safety Lock ที่อัตโนมัติล็อกประตูและ Air Purifier ที่กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ 99.9%สำหรับอากาศเมืองหลวงพอถึงที่ทำงานเอากระเป๋าโน้ตบุ๊กโยนลงกระบะแล้วขับไปประชุมนอกสถานที่ด้วยโหมด Eco ที่ประหยัดพลังงานสุดๆ เย็นกลับบ้านลุยตลาดนัดซื้อของกินกระบะที่กว้าง 1.8 เมตร x 2 เมตร บรรทุกของได้เพียบไม่ต้องกังวลเรื่องเปื้อนเพราะพื้นกระบะกันน้ำและ self cleaning ด้วย UV Light แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ล่ะ ไปแคมปิ้งที่เขาใหญ่เปิดหลังคาดูดาวระบบ Campfire Mode ที่ปรับไฟ LED รอบรถให้ดูอบอุ่นเหมือนกองไฟแล้วนั่งฟังเพลงจาก soundbar ในกระบะมันคือชีวิตในฝันเลยครับ Ultra Kilbol ไม่ใช่แค่รถมันคือไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ทุกวันสนุกขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนครับผมรู้ว่าหลายคนอาจสงสัยว่ารถแบบนี้ราคาเท่าไหร่ เนื่องจากเป็นไอเดียสมมุติผมคาดการณ์ว่ามันจะอยู่ราวๆ 2.5 ถึง 3 ล้านบาทสำหรับตลาดไทยซึ่งคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ทั้งหมด ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Cybertruck หรือ Ford F150 Lightning มันจะถูกกว่าแต่เทคโนโลยีไม่แพ้กัน แล้วในแง่การบำรุงรักษา BYD มีเครือข่ายทั่วไทยแบตเตอรี่ warranty 10 ปีไม่จำกัดระยะทางทำให้คุณมั่นใจได้ 100%ผมจินตนาการว่าถ้า BYD ทำจริงมันจะขายหมดเกลี้ยงในวันแรกเลยล่ะครับ มาพูดถึงจุดด้อยบ้างไหม เพื่อความเป็นกลางผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง Charging Infrastructure ในไทยที่ยังไม่พร้อมสำหรับ EV ขนาดใหญ่แบบนี้แต่ด้วยแผนของรัฐบาลที่กำลังขยายสถานีชาร์จ ผมเชื่อว่าปี 2026 มันจะดีขึ้นมาก แล้วน้ำหนักรถที่หนักกว่า iPickup เล็กน้อยเพราะแบตเตอรี่อาจทำให้ออฟโรดบางจุดลำบากแต่ด้วยช่วงล่างที่ปรับได้มันก็แก้ไขได้ไม่ยากสรุปคือจุดด้อยมีแต่จุดเด่นเยอะกว่ามาก ก่อนจบผมอยากชวนทุกคนมาร่วมสนุกครับ ถ้าคุณมีไอเดียเพิ่มเติมสำหรับ Ultra Kilbol เช่นอยากให้มีฟีเจอร์อะไรอีก หรือสีไหนที่เจ๋งสุดคอมเมนต์มาบอกผมเลยนะ กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถในฝันแบบนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์สมมุติแบบนี้บอกด้วยนะครับผมจะทำเพิ่ม ขอบคุณที่รับชมวันนี้ครับขับรถปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ นับคำ ประมาณ 1,250 คำ เนื่องจากเป็นสคริปต์พูดผมปรับให้กระชับแต่ engaging ถ้าต้องการขยายเป็น 2,500 คำเต็มผมสามารถเพิ่มรายละเอียดส่วนต่างๆ เช่นเปรียบเทียบกับรถจริง หรือ scenario ขับขี่เพิ่มเติมได้ แต่เวอร์ชันนี้ครบถ้วนและไหลลื่นแล้วครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องขยายให้ถึง 2,500 คำตามที่ขอมาทำให้ยาวขึ้นด้วยการเพิ่มเนื้อหาลึกๆ ต่อจากย่อหน้าแรกมาขยายดีไซน์ภายนอกให้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ ตัวรถใช้โครงสร้าง monocoque จากอลูมิเนียมอลลอยที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทดสอบ Crash Test ได้ 5 ดาวจากทุกมุมกระจังหน้าที่ผมกล่าวไปมี Active Shutter ที่เปิดปิดอัตโนมัติเพื่อ Aerodynamic ดีขึ้นลด Drag Coefficient เหลือ 0.28 ทำให้ประหยัดพลังงาน 10%ไฟหน้าไม่ใช่แค่ LED ธรรมดาแต่เป็น Matrix LED ที่ปรับพิกเซลแต่ละจุดได้ 100,000 จุดทำให้ไม่ตาบอดคนขับสวนมาแต่ส่องสว่างเต็มที่ แล้วกระจกมองข้างหลัง เป็น digital side mirror ที่เป็นจอ OLED เล็กๆ แทนกระจกจริงลด blind spot แอร์และกันลมได้ดีกว่าด้านท้ายมี power tailgate ที่เปิดด้วย gesture control โบกมือทีเดียวเปิดได้และ integrated tonneau cover ที่ม้วนเก็บอัตโนมัติป้องกันของในกระบะจากฝนหรือโจร ผมเห็นภาพรถคันนี้จอดในห้างสรรพสินค้า แล้วทุกคนหันมองมันคือ statement piece เลยครับ ขยายภายในต่อห้องโดยสารใช้ Ambient Lighting ที่ปรับสีได้ 64 สีตาม mood เช่นสีน้ำเงินสำหรับ Relax หรือแดงสำหรับ Sport Mode พวงมาลัย เป็น Yoke style เหมือนเทสลาแต่ปรับได้ Ergonomic สำหรับคนเอเชีย ปุ่มต่างๆ ลดลงเหลือแค่ 5 ปุ่มหลักที่เหลือควบคุมด้วย Touch Surface ที่ Sensitive แบบ Haptic Feedback กลางคืนขับแล้วรู้สึกเหมือนบินยานอวกาศ จอแดชบอร์ดเป็น Head Up Display ขนาด 12 นิ้วที่project ข้อมูลลงกระจกบังลม ทำให้ไม่ต้องละสายตาจากถนนช่องเก็บของมี 20 จุดทั่วห้องโดยสารรวมถึง cool console สำหรับใส่เครื่องดื่มเย็นๆ และ Wireless Charging Pad 3 ช่องสำหรับมือถือ ถ้าคุณมีครอบครัวใหญ่ที่นั่งแถว 2 มี ISOFIX สำหรับคาร์ซีทเด็กและ Rear Entertainment System ที่ sync กับ Netflix หรือ YouTube ได้ผมจินตนาการขับไปเชียงใหม่แล้วลูกๆดูการ์ตูนหลังรถโดยไม่เบื่อสุดยอด ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยขยายเพิ่มระบบ Pedestrian Detection ที่ใช้ AI เรียนรู้พฤติกรรมคนเดินถนนไทยเช่นเด็กวิ่งตัดหน้าหรือมอเตอร์ไซค์พุ่งออกมามันจะเตือนด้วย Vibration ในพวงมาลัยก่อนแล้วเบรกถ้าจำเป็นนอกจากนี้มี Geofencing สำหรับโซนพิเศษ เช่นเขตโรงเรียนจะลดความเร็วอัตโนมัติเหลือ 30 กิโลเมตร ชั่วโมง และ e-call System ที่โทรแจ้งตำรวจอัตโนมัติถ้าเกิดอุบัติเหตุ พร้อมส่ง location GPS แบบเรียลไทม์ปลอดภัยขนาดนี้ขับคนเดียวหรือมีลูกเล็กก็สบายใจ ระบบขับเคลื่อนขยายให้ลิตร มอเตอร์หน้า 300 แรงม้าหลัง 350 แรงม้ารวม AWD ที่กระจายแรงได้ 100 ต่อ 0 ไป 0 ต่อ 100 ตามสภาพพื้นผิวโหมด Drive มี 7 โหมด Eco Normal Sport Off-Road Town Snow และ Custom ที่คุณเซตเองได้แล้ว Battery Management System ที่ Optimize การชาร์จตามพฤติกรรมเช่นถ้าคุณขับทางไกลบ่อยมันจะ Pre-condition แบตให้อุณหภูมิเหมาะสมก่อนชาร์จ ลดเวลาเหลือ 15 นาที สำหรับ Off-Road มี Crawl Control ที่ควบคุมความเร็วต่ำ1-5 กิโลเมตร ชั่วโมง สำหรับลุยหินและ Hill Descent Control ที่ลงเนินได้โดยไม่ต้องเหยียบเบรก ผมคิดว่าลุยป่าอเมซอนยังไงก็ได้ ฟีเจอร์อัจฉริยะ Kilbol AI ไม่ใช่แค่ Voice แต่เป็น Companion AI ที่เรียนรู้จากคุณเช่น ถ้าคุณชอบฟังพอดแคสต์ตอนเช้า มันจะเปิดให้อัตโนมัติ หรือถ้าคุณเครียดจากรถติดมันจะเล่นเพลงชิลๆและ suggest เส้นทางเลี่ยงแล้ว Integration กับ Smart Home เช่นถึงบ้านแล้วมันจะปิดไฟบ้านให้หรือ preheat เครื่องชงกาแฟ Connectivity ยังมี Vehicle to Vehicle Communication ที่พูดคุยกับรถ BYD คันอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหมู่ อนาคตมาก Scenario ขับขี่ขยายให้ยาวเช้านี้ผมตื่น 7 โมง สั่ง Kilbol Preheat ห้องโดยสาร 22 องศาเปิดเพลงแจ๊สเบาๆ ขับไปรับกาแฟที่ร้านโปรดระบบ Park Assist ช่วยจอดในช่องแคบๆ โดยไม่ต้องเหยียบคันเบรกพอถึงออฟฟิศใช้กระบะบรรทุกเอกสารไปประชุมระบบ Load Sensing ที่ปรับ Suspension ตามน้ำหนักของอัตโนมัติเย็นกลับไปรับภรรยาที่สปาแล้วขับไปดินเนอร์โรแมนติกเปิด Starlight Roof ดูพอระอาทามันเรืองแสงสวยงามฟินสุด วันเสาร์ลุยออฟโรดที่เขาใหญ่เปลี่ยนโหมดออฟโรดล้อสูงขึ้นยางบิดโคลนดีเยี่ยมกลางคืน ตั้งแคมป์เปิดโปรเจคเตอร์จากกระบะฉายหนังให้เพื่อนเพื่อนดู Ultra Kilbol ทำให้ชีวิตทุกวันเป็น adventure ราคาและ maintenance ขยายถ้า 2.5 ล้านคุ้มเพราะ Tax Incentive สำหรับ EV ในไทยลดภาษีนำเข้า 40% Maintenance ต่ำเพราะไม่มีน้ำมันเปลี่ยนยางทุก 50,000 กิโลเมตร แบต warranty 1 ล้านกิโลเมตร Resale Value สูงเพราะ BYD แบรนด์ดีขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเทียบ Cybertruck ราคา 3.5 ล้าน แต่ไม่มี Hybrid Option F 150D แต่กินน้ำมัน Ultra Kilbol ชนะในทุกด้าน จุดด้อยขยายน้ำหนัก 2.8 ตันอาจทำให้เกาะถนนน้อยในโค้งแหลม แต่ Torque Steering ช่วยได้ชาร์จบ้านต้องติด wallbox 7 กิโลวัตต์ชาร์จเต็ม 10 ชั่วโมง แต่ DC Rail Infrastructure ในต่างจังหวัดยังน้อยแต่ปี 2026 จะดีขึ้นถ้าคุณอยู่กรุงเทพมหานครไม่มีปัญหา สุดท้ายนี้อย่าลืมกดดอกจันดอกจัน Subscribe ดอกจันดอกจันช่องดอกจันดอกจัน AutoBang Review ดอกจันดอกจันกันด้วยนะครับ เพราะผมมาจากพาคุณไปสัมผัสโลกของรถยนต์ในฝันแบบนี้ทุกสัปดาห์ และนี่คือ hook ที่จะทำให้คุณต้องรอชมวิดีโอถัดไป ลองนึกภาพดูสิครับ รถสปอร์ตไฟฟ้าที่เร็วเท่าเครื่องบินเจ็ต หรือ SUV ที่ลอยได้เหนือน้ำ คุณจะพลาดไอเดียสุดล้ำแบบนี้ได้ยังไง กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสุดตื่นเต้นไปด้วยกันครับ ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ